ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้ะกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ มาเตรียมของรอไหว้ปู่อะยตนะเฮาเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ปู่นาคก็สิเฮ็ดเงินห้างเนาะค่ะ รอลุ้นไปพร้อมกันเนาะค่ะกับเงินห้าง ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งสี่โมงนี่แหละค่ะ เตรียมพร้อมเนาะค่ะเนาะ เตรียมพร้อมทำพิธีเงินห้าง ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลไม้รากไม้ที่ เอฟ ซี ซอยกันทำบุญมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บายสีค่ะ
อ้อของแม่พองของแม่พองเด้งขึ้นของอ้อบ่
ฉลากก็เพิ่นก็เรียกทะเบียนรถมา
บ่โอ้บ่ทันได้เบิ่งโทรศัพท์
ของอ้อมันเด้งขึ้นมันอันนั้นอยู่ด้วยว่าอ้อถ่ายภาพสด
บ่
อืม
เพราะว่าอ้อต้องเบิ่งเครื่องอ้อ อ้อเครื่องนี้ก็ตามแม่ฟ้องบ่แม่นติ แต่บ่ได้สังเกต
แปลกๆนะ ข่อยเพียงว่าบ่จำบ่จื้อข่อยเพียงบ่ซื้อแต่ ทั่วไปแต่ก็บ่ได้ซื้อ อืม ฮะ พวกนั้นใจสมบูรณ์เนาะ
ไปพูดมากเลยสิ
อืมไป
บัว แปลกๆมันข้าว
ว่าจั่งใด ไปว่าจั่งใด
โอ้ห้ามครับ ไม่ใช่สมบูรณ์กลับยังไงเด้อจ้าว่า แปลกๆเลยอยู่
ค่ะ ไป ชมบรรยากาศรอบๆลานถ้ำเนาะค่ะ นี่ลานถ้ำเฮาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมีหลังคา มีหลังคาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะเกษมใสใจเกินร้อยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นปู่อะยตนะเฮานี่แหละค่ะ ปู่อะยตนะ ค่ะ นี่ก็โต๊ะกำลังเตรียมไว้แล้วค่ะเนาะ เตรียมไว้วางผลไม้เนาะค่ะ ไว้บูชาเพิ่นเนาะค่ะ มาไหว้บูชามื้อนี้บ่ายสามโมงครึ่ง ถึงประมาณสี่โมงนี่แหละค่ะ เตรียมพิธีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็น คำบูชาเพิ่นเด้อค่ะ ค่ะ คำบูชาปู่อะยตนะ ค่ะ นี่ก็เป็นพ่อ ปู่เฮาเนาะค่ะ ปู่อะยตนะเฮาค่ะ ค่ะ นี่เด้อค่ะลานธรรมเฮาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มมีหลังคามีที่อยู่ที่เช่าแล้วเนาะค่ะ ฝนตกแดดออกก็บ่ย้านแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็กำลังพากันนั่งกินข้าวเฮ็ดบายศรีเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็กำลังลังๆมาเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆลานถ้ำเฮาค่ะ มีแต่ไฮ่มันค่ะไฮ่มัน ไฮ่มันรอบด้านรอบทิศนั่นเป็นที่สำนักสงฆ์ปู่นาคนะคะ สำนักสงฆ์ปู่นาคค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแชร์ไปให้แน่เด้อค่ะ ก็สิเว้าบ่ค่อยเก่งเว้าผิดๆถูกๆก็ทนฟังเอาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่งจะหัดเฮ็ดเนาะค่ะ ฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะ สุพารวยเด้อจ้า ค่ะ สาธุสาธุครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวิษณุนะคะ หนูก็จะพูดยังไม่ค่อยเก่งค่ะ เพิ่งหัดพูดหัดทำกับคุณแม่ค่ะ พรพารวยค่ะ กำลังเตรียมของค่ะคุณ คุณวิษณุค่ะ <laughs> กำลังเตรียมของรอค่ะ ที่ลานธรรมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ นั่นก็เป็นแท่นที่จะ รับองค์ปู่กับองค์ย่ามาค่ะ ค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเฮาก็สิได้ แห่องค์ปู่องค์ย่ามาที่ลานถ้ำเฮานี่เด้อค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ยี่สิบเอ็ดกันยานี่แหละค่ะ ค่ะ จะได้แห่องค์ปู่องค์ย่าเฮามาเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นแท่นที่จะให้เพิ่นอยู่ค่ะ ครับ เดี๋ยวยอดขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้คุณตีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะ ค่ะ แม่แม่พ่อจากชัยวานค่ะกำลังทานข้าวค่ะ นี่ค่ะ ของที่กำลังเตรียมนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ส่วนหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ยังมาบ่ครบเนาะค่ะ ยังมาบ่หมดกำลังมาเรื่อยๆเด้อค่ะ คุณคุณพรพารวยกำลังทำอะไรคะ
กำลังทำอ่านไลน์ เอฟ ซี ค่ะ เอาสมุดมาจดชื่อให้หน่อยนะคะ
แม่
ฮะฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พรพารวยก็กำลังจะทำขันห้าขันแปดค่ะ
เดี๋ยวสลับแมท
กำลังใส่แมสค่ะ
ใส่แมสก่อน ค่ะกำลังค่ะกำลังตอบไลน์ เอฟ ซี ด้วยค่ะกำลังจะเอาชื่อเสริมดวงเสริมบารมี
ค่ะ
อันนี้ก็พรพารวยค่
ให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ แม่พรค่ะ
แล้วบูบูคันหาคันแปดเนี่ยดู <laughs> ตอบไลน์
<laughs> ตอบไล่ เอฟ ซี อยู่นะคะ
ไม่รู้จะเสร็จไหมเนาะขันห้าขันแปดทีเนี้ย
ปู่นาคก็ได้เตรียมสถานที่รอแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็พ่อบ้านเฮาเก้าสี่เด้อค่ะนี่
มามามา ไปอ้อยกินข้าวมา
<laughs>
อ้อยแซ่บหลายมาแล้วครับข้าวแซ่บ
แม่ แม่อ้อยก็ กินข้าวแซ่บสวัสดีค่ะแม่อ้อย
ค่ะมากินข้าวเมียบ้านแล้วครับกินข้าวแซ่บ
ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้าวลาดทับ
กินข้าวร้านทำแซ่บเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดว่ามันไปหานวดตัวนั้นนวดมันผูกเล็บตัวนั้น นวดมันแห้งแล้วมันติดว่าติด รู้ว่าคุณต้องปีดี เอา
กินบ่ได้เลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็พ่อสร้างครับพี่หรอกเนาะ
พ่อเกษมใจเกินร้อยกับพ่อบ้านเฮาเก้าสี่นะคะ
พ่อจังไหน
คุณพี่พ่อ
อ๋อ พี่
พี่ตัวมาพ่อนี่เลย
พี่พ่อ
พี่
พี่พ่อ
ก็ที่สี่สิบหนึ่ง
เออนี่ก็สามสิบกว่าหนึ่งเศร้ากว่าหนึ่งเศร้าอ่อนๆอ่าอันนี้ซ่องซ่องยังกัน
ช่อง ช่อง ช่องสุพารวยค่ะ
เออช่องสุพารวยนะครับ
สุพารวยด้วยค่ะ
อันอันนี้ช่องยังครับเนี่ย
ฝากฝากเลยด้วยค่ะ
ทองพารวยค่ะ
ยังก่อน
ทองจ้ะ
ห้องบ่
จ้ะทองพารวย
ทองสุพรพรสุทอง
คำคำผ้าคำพ้อง
เออ
ค่ะ
จะซื้อหมอลำเลย
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผม
ติดตามให้สุด้วยนะคะ
ก็ใช้มือนี่คือเห็นที่ตาม
มืออื่นสิไปบักโต้ง
เออครับผมอ่าอ่า
จ้ะ
อันนี้ก็เตรียมการแล้วครับ
ค่ะ
ขึ้นนี่พายุมาก็เลยมีการพุพระนิดนึงอันนี้ต้อง
ค่ะ
<laughs> ปูนพาไปบริเวณพุทธกร
ถ่ายบริเวณแล้วค่ะ อยากสัมผัสพ่อเนาะค่ะ
สัมภาษณ์พ่อบ่สัมภาษณ์พ่อผู้เนี่ยเมื่อคืนพ่อผู้อยู่นี่พ่อพ่อออกจากนี่ไปเมื่อคืนนี่
อ๋อ ฟ้าลม
แต่ว่าแต่ว่าล่มมานี่แปลกว่าเต้น
ขาดว่า
เต้นสองเต้นอยู่หนาปู
ขาดว่าขาดว่า
ครับครับปกติล่มมาแต่คุณมันจะมาหนาปูแต่ว่าล่มมาข้างๆได้ยังไง
สั่งสั่งออนไลน์เอาสั่งไอ้ลาซาด้า
อืม
ว่าครับ
หรือละสี่ร้อยกว่าบาท
เต้น เต้นพังมาเลยบ่ค่ะพ่อ
ขาดขาดพวกมัน
เต้นพังแต่ว่าดันมาข้างๆเบิดครับเบิดขึ้นปูคือบอกไงปูอายตนะมันนี่พักออกพอดีขึ้น
อืม อืม
เลยว่ามันกับกันละพอดีครับศาลาแล้ว
ค่ะ
ศาลาแล้วก็สิเดี๋ยวไปอยู่ศาลานี่ดีพอพูดมาแล้วมาดีสัมภาษณ์
พ่อ พ่อฟูสวัสดีค่ะ
โอ้
เมื่อคืนเมื่อ
ครับสวย
สวัสดีครับ
คืนนี่เป็น เป็นยังไงคะเมื่อคืนนี่
เป็นจังไดจ้ะเมื่อคืน
ก็เป็นคนคือเก่านี่แหละครับ
โอ้เป็นคนโอ้
ดีได้ยังไงเป็นคนคือเก่า
แต่ว่าผิดตั้งแต่
โอ้อันอันนี้เพิ่น เพิ่นเป็นคนเด้อค่ะ เพิ่นเป็นคน
ผิดตั้งแต่มันเมื่อคืนนี่มันลมแห้งโพด
นะฝนตก
โอ
กำลังสวดมนต์อยู่
้ค่ะ ค่ะ
ลมมาลือถือเท่ามาแต่ทั้งพูนเก็บหยังกับว่าท่าน
เกือบก็ได้เป็นคนเกือบล้ม
ไกลบ่ค่ะลมมาแต่พุ่นไกลบ่
ก็ไกลเติบอยู่ครับ
โอ้ โอ้ ไกลอยู่นะคะ
ก็พากันเต้นกับไปเพราะเต้นมุนเอเล่
จ้ะ
ค่ะ
ไม่ให้ว่าเอายังกับว่าท่านอยากว่าตู้เตอร์นี่ตู้กระแตกว่าจะได้เฮ็ดไหมซ่อมไหม
จ้ะ
ค่ะ
แสดงว่าแก่มาขึ้นเลย
ครับแต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างล่ะล่มอุบาทอุบาย
ติดอะไรคือติด
ค่ะ
ติดอะไรมาติดบ่งามกู
ว่า
ว่าท่านได้ติดครับว่าได้ติด
ว่าดีเนี่ย
บ่ติดจังไดมาเนี่ย
โอ้ ลำโพงแตกหมด
บ่ได้ติด
เอ
ผมนี่มางัดเขาอยู่เด่น
เอาออกมาแต่งเร็ว
ครับเอาเอาไว้ก่อนนะครับนะให้ผมซ่อมแซม
ค่ะค่ะค่ะ
ๆออกมาแต่งเร็วเอามั่งมั่งเร็วสิพาเฮ็ดสิพาแต่งบ่บ่บ่แต่งเป็นว่าเป็นไงเขา
สิ่งของก่อน
ค่ะเบิ่งไกลๆเนาะค่ะนี่เป็นแท่นที่จะต้อนรับองค์ปู่องค์ย่ามาอยู่ลานธรรมเฮานี่เนาะค่ะเนาะแท่นละของปู่องค์ปู่องค์ย่าเฮาเนาะค่ะ
เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
นี่เด้อค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อค่ะ จะได้แห่องค์ปู่องค์ย่าเฮามาอยู่ลานธรรมเนาะค่ะยี่สิบเอ็ดนี่เนาะค่ะ
เป็นสถานที่ลานธรรมปู่นาคเนาะค่ะบริเวณนี่แหละค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมรอติดตาม
นี่ก็รอบๆลานถ้ำเฮาค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง
เด็ดตัวดีว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะก็รอรับชม
บรรยากาศรอบๆเฮานี่ก็ดี
เข้ามาแล้วก็รอฟังเนาะค่ะเนาะรอเอาตัวเด็ดไปเสี่ยงโชค
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเนาะค่ะ สุพารวยเด้อค่ะท่านใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะ ประมาณสามโมงครึ่งสี่โมงเนาะค่ะ ค่อยมาพ้อติดตามกันใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งลำลำเรื่อยๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ